ที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีครับ โรงเรียนอนุบาลบ้านพลอยเพลินครับจัดโครงการให้คุณพ่อและคุณลูกครับได้ทำกิจกรรมร่วมกันที่ศูนย์สาธิตการทำนาบ้านครูธานี ให้เด็กได้เรียนรู้ครับว่าทำขนมไทยนั้นทำอย่างไรครับเนี่ยครับขูดมะพร้าวก็ด้วยกระต่ายไม้ นอกจากนั้นครับยังมีกรรมวิธีในการผลิตข้าวนะครับว่าทำอย่างไร มีตำข้าวทั้งครกที่ซ้อมมือ แล้วก็ครกกระเดื่อง ฟาดข้าวครับทำกับพ่อ ฝัดข้าวพ่อก็สอนให้ ก่อนจะเป็นเมล็ดข้าวครับดำนาครับมีคุณครูสอนให้ครับว่าวิธีดำนาต้องทำอย่างนี้ดำให้ดูครับแม่พอยกมือออกมาจากถังโคลน เด็กร้องยี้ครับกลัวมากครับมันดำน่าเกลียดเหลือเกินเด็กกรุงเทพครับไม่ค่อยรู้จัก และสุดท้ายครับลงแปลงนาของจริงโอ้โหคราวนี้มีทั้งคนชอบและคนกลัวครับดูนะครับหดแข้งหดขาร้องด้วยอีกต่างหาก
Wow.